รายการที่ 4 นะครับ จะเป็นการทำแบบทดสอบด้วยหมัดตรงซ้ายด้วยหมัดหน้า หมัดตรงขวาด้วยหมัดหลัง และหมัดฮุกซ้ายด้วยหมัดหน้านะครับ ตามลำดับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับ ผู้ทำแบบทดสอบจะต้องยืนห่างจากเป้าประมาณ 1 ช่วงแขน และอยู่ในท่าตั้งการ์ดนะครับ หมัดตรงซ้าย หมัดตรงขวา หมัดฮุกซ้าย ต่อไปการสาธิตแบบชุดนะครับ หนึ่งชุด ครับ หนึ่งชุดนี้จะนับเป็น 1 คะแนนเมื่อถูกเป้า การทำแบบทดสอบนี้จะทำอยู่ 30 วินาทีนะครับ ต่อไปเป็นการทำแบบทดสอบนะครับ นี่คือผู้จับเวลา นี่คือผู้นับคะแนน และนี่คือผู้ทำแบบทดสอบครับผม
พร้อม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20 หยุด
นี่คือแบบทดสอบในรายการที่ 4 ครับผม